สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าโชคครับ ผมอยู่บ้านกับแม่เพียงสองคนนะครับ บ้านของผมนั้นอยู่แถวตัวตลาดเลยครับ และทุกวันทุกวันจะมีผู้คนมาเดินจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากๆ ที่บ้านของผมนั้นมีอาชีพเปิดเป็นร้านซักผ้าด้วยครับ โดยมีแค่ผมกับแม่ทำกันอยู่เพียงสองคนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้จ้างใคร และที่ร้านของผมนั้นมันจะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือจะมีบริการส่งถึงที่ไม่ต้องกลับมาเอาผ้าเอง เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการที่ร้านของผมนั้น จะเป็นพวกแม่ค้าในตลาดนี่แหละครับ เพราะว่าวันๆพวกเขาจะยุ่งเรื่องการขายของมากๆ เวลามันจึงเป็นเงินเป็นทอง ทุกคนก็เลยล้วนที่จะอยู่เฝ้าแต่ร้านของตัวเอง ผมกับแม่ก็เลยเอาจุดเด่นตรงนี้นี่แหละครับ เอามาทำเป็นการบริการซะเลย และหนึ่งในนั้นที่ชอบเอาผ้ามาซักที่ร้านของผมเป็นประจำนั้นก็คือป้าสีครับ ป้าสีแกเปิดเป็นร้านขายหมู และวันวันหนึ่งก็จะมีลูกค้ามาสั่งหมูจากแกเยอะมากๆ เสื้อผ้าของแกเปื้อนไปด้วยเศษหมูที่กระเด็นออกมาติดเสื้อผ้า เมื่อผมนำผ้า ให้ป้าสีที่บ้านนะครับ ก็พบว่ากำลังมีลูกค้าหลายคนที่เลือกซื้อหมูกันอยู่ ผมจึงเอ่ยแซวไปว่า ป้าสีครับ ผมเอาผ้าที่ป้าซัก เอามาส่งให้แล้วนะครับ ว่าแต่ป้าสีนี่ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย ป้าสีจึงบอกว่า เดี๋ยวเองนะ เอาผ้าเข้าไปเก็บในบ้านของป้า ให้ทีนะโชค ป้ากำลังยุ่งๆเลยน่ะ อีกอย่างป้าขายหมูไม่ได้ขายดีนะ โชคเอ้ย ผมก็เลยยิ้มแล้วก็เดินเอาผ้าเข้าไปเก็บในบ้าน ป้าสีแกเป็นคนอย่างนี้แหละครับ ชอบแนวกวนๆนิดๆ มันเป็นสีสันของร้านแก ที่ลูกค้าชอบมาซื้อหมูอยู่เป็นประจำ เมื่อผมเอาผ้าเข้าไปเก็บในบ้านให้ป้าสีเสร็จแล้ว ผมก็เดินทางกลับแบบนี้ปกติทุกวัน แต่แล้วก็มีอยู่มาวันหนึ่ง เมื่อป้าสีโทรมาสั่งให้ไปเอาเสื้อผ้ามาซัก ผมก็ออกไปเอาผ้าที่บ้านป้าสีตามปกติ แต่แล้วผมก็พบว่ามีผู้หญิงทั้งสวยทั้งขาวกำลังช่วยป้าสียืนขายหมูอยู่ ผมจึงหยุดมองแล้วบอกว่า ว้าวว้าวคนอะไรขาวเป็นโอโม่พัดกันเลย แถมยังสวย แทบขาดใจ ชื่ออะไรจ๊ะคนสวย มีแฟนยังจ๊ะเนี่ย ยินดีที่จะรับพี่เข้าไปไว้ในหัวใจบ้างไหมล่ะจ๊ะ เธอคนนั้นได้แต่ยิ้มให้ผมอย่างเดียวเลยครับ แต่ป้าศรีกลับหันมาบอกว่า ไม่ต้องสะเอะมาแซวลูกสาวของป้าเลยนะโชค เองน่ะได้แต่มองเท่านั้นแหละ ลูกสาวของป้าไม่มีวันมองเองหรอก ผมก็เลยบอกว่า อุบะ คนนี้ลูกสาวของป้าศรีแล้วครับ สงสัยต้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเขยเสียแล้วกราบสวัสดีนะครับว่าที่แม่ยาย ป้าศรีทำท่าจะเขวี้ยงหมูมาที่ผม ผมก็เลยรีบรับเอาไว้แล้วก็รีบเอาเสื้อผ้าในบ้านไปเก็บให้ป้าศรีแล้วก็ออกไปทันที ส่วนลูกสาวของป้าศรีนั้นได้แต่ยืนหัวเราะชอบใจ แล้วต่อจากนั้นมาผมก็ไปหาป้าศรีทุกๆวันเลยครับโดยบางครั้งก็ไม่ได้ไปเอาผ้าไปส่งหรอกครับ ป้าศรีก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมให้ผมได้คุยกับลูกสาวของป้าแกเลยผมก็เลยบอกไปว่า โถโถป้าป้าอย่าทำแบบนี้สิครับคนหนุ่มสาวเขาจะจีบกันนะคะป้า ป้าช่วยสนับสนุนผม สักหน่อยก็ได้นะคะป้า แล้ว ที่ป้ามีผัวได้เลยแล้วทำไมลูกสาวของป้าจะมีผัวบ้างไม่ได้ล่ะจ๊ะ ผมพูดไป พางก็หันไปมองลูกสาวป้าศรีแล้วก็ยิ้มหวานๆแต่ป้าศรีกลับบอกว่า แม่แม่คิดอยากจะมีเมียเหรอโชคว่าแต่เองนะทำเป็นหรือเปล่าป้าเห็นวันๆเองยังขอเงินแม่ของเองใช้อยู่เลย ผมก็เลยตอบไปว่า อ้าวป้าพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับป้าก็ผมทำงานอยู่กับแม่ผมก็ต้องขอเงินจากแม่ใช้สิครับ จะให้ผมไปขอเงินคนอื่นหรือไง เมื่อผม กำลังพูดอยู่แม่ก็โทรมาตามผมแล้วก็ให้ผมไปส่งผ้าให้กับลูกค้าก่อนที่ผม จะขับรถกลับไปนั้นป้าศรีก็เอ่ยแซวผมว่า เอาแม่โทรมาตามแล้วเจ้าลูกแง่ไปไป รีบกลับไปกินนมแม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะไม่โตเอาฮ่าฮ่า แต่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเมื่อผมเอาผ้าไปส่งให้ป้าศรีที่บ้านวันนี้ป้าศรีไม่ได้ขายหมูครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปภายในบ้านพบว่ามันมีอาหารและเครื่องดื่มตั้งอยู่มากมายบนโต๊ะนะครับผมจึงเอ่ยถามไปว่า วันนี้ที่นี่มีงานอะไรกันหรือครับถึงได้มีแต่ของกินเต็มไปหมดเลยอะแต่แล้วลูกสาวของป้าศรี ก็เดินมาแล้วบอกว่าอ๋อวันนี้วันเกิดของหนูเองค่ะพี่แม่ก็เลยอยากจัดให้หนูนะคะถ้าพี่ไม่ได้ไปไหนพี่ก็มานั่งกินกับพวกเราก็ได้นะคะ โอกาสดีๆแบบนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยรีบตอบไปว่า ได้เลยจ้ะคนสวยพี่ก็อยากจะนั่งใกล้คนสวยมานานแล้วนะจ๊ะงั้นพี่ขอกินด้วยนะจ๊ะ แล้วผมก็มานั่งอยู่ข้างๆลูกสาวของป้าศรีโดยที่ตัวของแกนั้นยังอยู่ในครัวสักพักหนึ่งป้าศรีก็เดินออกมาพร้อมกับอาหารอีกหนึ่งอย่างเมื่อป้าศรีเห็นว่าผมนั่งอยู่ข้างๆลูกสาวของแกนั้นป้าจึงบอกว่า ป้าก็ว่าใครมาคุยกันคุยโม้อะไรอยู่เนี่ยโชคอ๋อลูกของป้าคงจะชวนนั่งกินด้วยละสิเนี่ยฮะเอาป้ายกให้หนึ่งวันก็แล้วกันนะ แล้วป้าศรีก็นั่งลงผมก็เลยบอกว่าแหมป้าศรีไหนๆจะยกให้ผมแล้วทำไมป้าไม่ยกให้ผมไปดูแลตลอดชีวิตเลยล่ะครับแค่วันเดียวเองมันไม่คุ้มเลย ป้าศรีก็เลยได้แต่ยิ้มแล้วก็ค่อยๆเทเครื่องดื่มลงแก้วแล้วก็ยกซดผมก็เลยแซวไปว่าโอ้โหป้านี่ป้าดื่มแบบนี้ด้วยเหรอครับมันไม่ดีต่อสุขภาพนะป้า แต่แล้วเมื่อผมพูดจบ ลูกสาวของป้าศรีก็เทเครื่องดื่มเหมือนกันผมละงงมากเลยครับไม่คิดว่าคนสวยๆแบบนี้จะดื่มของแบบนี้ด้วยป้าศรีจึงบอกว่ายุคนี้มันไปถึงไหนกันแล้วโชคมันก็ต้องมีของแบบนี้กินกันบ้างนะ ว่าแต่เองเฮ้อะจะลองลองดื่มไหมล่ะจะได้ให้ลูกของป้าเทให้ดื่มน่ะ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าผมดื่มขึ้นมาแล้วแล้วก็เลื้อยไปใส่ลูกสาวของป้าล่ะป้าจะว่าผมไหมล่ะ ป้าศรีนี่หัวเราะชอบใจแล้วบอกว่าเอาเลยวันนี้ป้าให้เองจัดได้เต็มที่นะเองจะเลื้อยหรือว่าเองจะซบก็ตามสบายเองเลย ผมนี่ดีใจมากๆเลยครับ ไม่คิดว่าป้าศรีจะใจดีแบบนี้ผมจึงบอกว่าจริงเหรอป้างั้นก็จัดไปเลยอย่าให้มันเสียงานนี้แหละผมจะได้มีเมียให้ดูสักทีน่ะ ผมพูดไปแล้วก็หันไปมองลูกสาวของป้าศรีเธอก็ยังคงยิ้มหวานๆมาให้กับผมอยู่หลังจากวันนั้นผมก็ค่อยๆนั่งดื่มนั่งกินกับพวกเขาไปเรื่อยๆ เนื่องด้วยผมไม่เคยดื่มอะไรแบบนี้มาก่อนเลยผมก็เลยรู้สึกมึนมากๆแล้วก็มึนง่ายด้วยทีนี้แหละครับผมดื่มไปแล้วก็หันไปซบลูกสาวของป้าศรีไปแล้วก็บอกว่า แหมดอกไม้ที่ว่าหอมแล้วยังหอมไม่เท่ากลิ่นหอมๆจากคนสวยเลยนะครับอยากจะรู้จังเลยว่าอย่างอื่นจะหอมด้วยหรือเปล่านอ ลูกสาวของป้าศรีก็ยังคงยิ้มหวานให้ผมอยู่อย่างนั้นจนเวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงผมก็มีอาการเมาหนักมากไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนได้ผมจึงบอกป้าศรีไปว่า ป้าศรีครับผมมึนมากๆละผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้ว ป้าศรีจึงบอกว่า เอ็งจะรีบไปไหนล่ะไม่นอนนี่ก่อนเหรอโชคที่เนี่ยที่นอนนุ่มนะ ผมก็เลยแสยะยิ้มไปอย่างมึนๆแล้วบอกว่า ให้ผมนอนจริงหรือเปล่างั้นผมขอนอนกับลูกสาวของป้าศรีนะผมขอไปนอนกับลูกสาวของป้าตอนนี้เลยได้ไหม เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ ป้าศรีจึงบอกมาว่าได้สิโชคเดี๋ยวเราไปนอนรวมกัน3 คนนี่แหละ แล้วป้าศรีก็หันไปทางลูกของตัวเองแล้วบอกว่าสมพงษ์สมพงษ์พาพี่เขาเข้าห้องไปเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อน แล้วเราค่อยมารุมกินโต๊ะกันแค่นั้นแหละครับผมอยากจะกลับบ้านเลยแต่ผมก็กลับไปไม่ได้เพราะมึนหนักมาก ลูกของป้าศรีจึงลากผมเข้าไปในห้องแล้วต่อจากนั้นป้าศรีก็ตามมาทีหลังคืนนั้นทั้งคืนผมแทบไม่ได้นอนเลยครับถึงเช้าผมกลับมาบ้านแม่ของผมก็ใช้ให้ผมเอาผ้าไปส่งต่อ ผมจึงรีบยกมือห้ามและบอกว่าแม่ครับผมขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับแม่ผมไปเจอศึกอันใหญ่หลวงมาผมไม่ไหวแล้วนะครับแม่จริงๆแล้วผมก็เดินเข้าไปในห้อง พอหลังจากนั้นผมก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจตลอดไปนะครับ ครับ